นะครับสวมสวมหน้ากากอนามัย ก็ทำให้อย่างน้อยที่สุดแล้วก็เบาใจไปได้ระดับหนึ่งว่าโอกาสที่จะแพร่โอกาสที่จะติดเชื้ออะไรต่างๆก็น้อยลงแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ดูแล้วเราก็พบว่าจำนวนคนในเบื้องต้นเลยเมื่อวานนี้เราได้ดูในเบื้องต้นว่าคนที่มีความเสี่ยง ก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม คนนะครับใน ยี่สิบสาม คน เราก็ได้ให้ไปดำเนินการที่จะเข้าไปตรวจกักตัวเองไว้ก่อนยังไม่ต้องมาทำงานนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลเข้าไปที่โรงพยาบาลของรัฐแล้วก็ดำเนินการสวอปเช็คผลซึ่งณวันนี้ผลยังไม่ออกนะครับตามกำหนดการเดิมจริงๆมันควรจะออกแล้วแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการแพร่เชื้อเยอะ เพราะฉะนั้น ทางเจ้าที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ส่วนบริเวณที่น้องเข้าไปทำทำน้องเข้าไปปฏิบัติงานอยู่ใกล้ชิดเราก็มีการดำเนินการทำความสะอาดมีการเช็ดถูแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของทางทางสาธารณสุขนะครับ ก็ หลังจากนั้น ตัวตัวน้องเองอ่ะก็ไปเข้าไปดำเนินการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวคนที่อยู่ใกล้ชิดตอนนี้ก็ดำเนินการกักตัวอยู่ แล้วก็อย่างน้อยถ้าผลออกมาผลออกมาไม่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่ผลออกมาเป็น positive คนที่มีความเสี่ยงก็เข้ากระบวนการรักษาต่อไป ส่วนคนที่ผลออกมาเป็น negative เราก็จะให้กักตัวให้ครบจนครบ สิบสี่ วันเพื่อความมั่นใจอีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่าเคสนี้ก็เป็นเคสก็ก็ต้องต้องยอมรับว่าเคสนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่า สิ่งที่เราดำเนินเรามีแผนท่าอากาศยานดอนเมืองร่วมกับทางผู้ประกอบการสายการบินทำแผนที่เตรียมมาก็ได้ใช้งานตามแผนนั้นเป็นซึ่งก็ ถือได้ว่าเรา เราดำเนินการได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับพลันนะครับเพราะว่าตอนนี้ระหว่างอยู่ระหว่างรอผล น้องเขารับเชื้อตรงไหนนี่เราทางเจ้าที่สาธารณสุขกำลังที่จะตรวจสอบเขาต้องทำการสอบสวนอยู่นะครับว่าติดที่ไหนเพราะว่าเขากำลังไล่ดูไทม์ไลน์ของน้องทั้งหมดทั้งหมดเลยว่าตั้งแต่ย้อนกลับ back กลับไป สิบสี่ วันอะไรเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนธันวาน้องเดินทางไปที่ไหนบ้างไปอะไรกันยังไงแล้วก็จุดที่มีความเสี่ยงอยู่ตรงไหนแต่ณวันนี้ก็คงต้องรอคำตอบจากทางสาธารณสุขก่อนนะครับว่าตรงไหนที่เป็นจุดที่เป็นต้นตอของปัญหานะครับ แต่ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนยังไงในส่วนของสนามบินเองเราก็ รีบดำเนินการที่ที่จะขีดไม่ให้มีความเสี่ยงในพื้นที่ก็คือเข้าถึงทันทีที่เกิดเหตุในจุดตรงนั้น มีการทำความสะอาดทันทีเลยครับแล้วก็คนที่มีความเสี่ยงก็ให้หยุดงานให้กักตัวไว้ สิบสี่ วันเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะอยากจะเน้นย้ำนิดนึง ตัวที่เราช่วยได้จริงๆก็คือณวันนี้ทุกคนประชาชนคนไทยทุกคนต้องช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพราะว่า เราจะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ว่าจะเจอคนที่มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ เพราะวันนี้เราก็คงเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าโอกาสที่ เชื้อจะไปที่ไหนเราก็คงไม่สามารถคาดเดาได้เราก็ต้องช่วยเหลือป้องกันตัวเองนะครับว่าเราใส่หน้ากากในการใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกต้องด้วยบางคนอาจจะใส่หน้ากากแต่ว่ามันเลื่อนลงต่ำกว่าจมูกอันนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งในภาพที่เราดูทุกคนน้องทุกคนก็ในของสนามบินเนี่ยตอนนี้เราก็เน้นเน้นเน้นย้ำเลยนะครับว่า สวมหน้ากากอนามัยต้องสวมให้ถูกต้องด้วยนะครับณวันนี้ สาธารณสุขก็ประกาศมาแล้วว่าองค์กระบวนการต่างๆที่เราจะช่วยได้นะครับก็คือ ต้องมีระยะห่างก็คือ distancing ต้องมีระยะ distancing นะครับแล้วก็ต้องมีการล้างมือต้องมีการตรวจสอบอุณหภูมินะครับแล้วก็มีโปรแกรมอีกอันหนึ่งก็คือไทยชนะที่ที่สามารถจะช่วยเหลือให้เราสามารถ ผ่านพ้นวิกฤตตัวนี้ไปได้นะครับ ปัจจุบันทางท่าอากาศยานดอนเมืองเองก็อยากจะให้ความมั่นใจกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าผู้โดยสารที่มาใช้หรือแม้แต่ใครก็ได้ที่เข้ามาในท่าอากาศยานดอนเมือง ทุกคนอันดับแรกเลยต้องมีหน้ากากอนามัยสวมให้ถูกต้องอันดับที่สองอุณหภูมิต้องไม่มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสาม ถ้าใครมีอุณหภูมิที่มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม เราก็จะแจ้งทางสาธารณสุขนะครับให้มาทำการตรวจสอบและก็ประเมินความเสี่ยงดูว่า เขามีความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์ไหมถ้าพบว่ามีความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์เราก็จะ ก็จะแจ้งสาธารณสุขให้เข้ากระบวนการที่จะไปตรวจรักษาหรือตรวจสอบตรวจวิเคราะห์หาผลต่อไปนะครับ ใครก็ณวันนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่อุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยก็คงคงไม่สามารถให้เข้ามาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือ ทุกคนก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันเราก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้